สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจร Magic School นะคะทุกคน เสียงกระตุกกระตักเว้ย ก็ตั้งแต่วันที่ 2 นะคะ จนถึงวันที่ 7 มกรานะคะ 5 วันนะ ก็ถือว่าเป็นร้านค้าพเนจรที่โอเค ยังคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ ทุกคนวันนี้จะมารีวิวกิจกรรมนะคะ เน้นย้ำอีกทีนะคะว่ารีวิวนะคะ เพราะว่าดิฉันนะคะมี skin หมดแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะมาทุกคนแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะจะเป็นกรอบโปรไฟล์ 19 ปองนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังในท้ายคลิปนะคะ ทุกคนใครที่อาจจะรอดูเราดูรีวิวกล่องนี้นะคะ สามารถ search ได้นะคะ สุ่มกรอบวิบวับ 100 กล่อง ก็แต่กิจกรรมอีกรอบวิบวับนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 8 มกรานะคะ ทุกคนบอกเลยนะว่า อย่าหาทำอย่าหาทำนะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะมาดูร้านค้าพเนจรกันก่อนนะคะทุกคนอ่ะหน้าตากิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะคะวงแหวนคริสต์มาสเนี่ยยังไม่จบนะยังอีกยาวนานนะคะทุกคนก็ถึงวันที่ 8 นี้นะ ก็ skin นะคะจะมี skin Magic School นะคะของสจวตกับเคนนะคะก็คือโจ๊กเกอร์กับแบทแมนนั่นเอง คือเราแนะนำไม่ได้นะคะว่าให้เลือก skin ไหนแต่ว่าให้เลือกตามความชอบของท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่า skin ไหนก็คุ้มเหมือนกันนะคะไออันนี้นะคะไอตัวนี้นะ แล้วก็ข้างล่างนะคะจะเป็นตาเชิญ skin Legend นะคะจะเป็นคาเวนี่กับยีน่านะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็นตัวยีน่านะคะทุกคนเพราะว่าเอฟเฟกต์ยีน่าสวยมาก แล้วก็ไม่แพงคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แล้วก็ สำหรับฝั่งขวามือนะคะจะเป็นแอนเนสกับทูเลนนะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็นทูเลนดีกว่านะคะทุกคนถ้าเป็นเราเลือกนะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีสรุปราคาให้นะคะ ก็เปอร์เซ็นต์ skin ถาวรนะคะ จะอยู่ที่ 1.30 ที่เหลือก็จะเป็นพวกอิโมจิเอฟเฟกอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะคะสำหรับ เราอะเราคิดว่า แบบพูดว่าไงดีอะทุกคน เราว่าแบบ ถ้าสุ่มร้านค้าพเนจรนะคะ แนะนำว่าให้สุ่มแบบเหมากระดานนะคะ ซึ่งร้านค้าพเนจรมันจะเป็นมาแบบว่าเหมากระดานเนี่ยยังไงมันก็คุ้มกว่าแบบสุ่ม skin เดียว ซึ่งมันอาจร้านค้าพเนจรนะคะ ไม่การันตี skin ถาวรนะคะทุกคนแต่มันก็จะมี rate ท้ายๆเนี่ยที่มันจะออกนะ สิ่งที่มันจะออกอันแรกเลยนะคะจะเป็นตาลเชิญ legend อ่ะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตาลเชิง skin ลมสายฟ้าเสร็จแล้วก็จะมาอันนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับราคานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะ ก็1 skin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ200กว่า299อ่ะน่าจะประมาณ299นะ แล้วก็2 skin นะคะจะอยู่ที่548คูปองนะ แล้วก็ สำหรับ3 skin นะคะ แบบเหมากระดานจะอยู่ที่ 1,040 นิดๆนะคะ ทุกคนก็ถามว่า3 skin เนี่ย 1,040 ก็ถือว่าคุ้มมากนะ เพราะว่า แค่ e skin โจ๊กเกอร์เนี่ยสจวตอีแบทแมนเนี่ย มันก็ 300-400 แล้วนะ บางคนก็สุ่มได้ 500 อะไรประมาณนี้นะทุกคน แนะนำว่าให้รีบทุบไปเลยนะคะสำหรับร้านค้าพเนจรรอบนี้นะ ถือว่ายังคุ้มยังโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ส่งท้ายก่อนจะรีวิวกล่องวิบวับเอ้ยได้ลูกกวาดไม้เท้า มาทุกคนมาดูอีกล่องวิบวับอันนี้นะคะ มันก็ทุกคนเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมเปอร์เซ็นต์กรอบโปรไฟล์จะอยู่ที่ 0.40 นะ แล้วก็เหรียญวิบวับนะคะ 5-50 ชิ้นนะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ 5.51 อ่ะ 1-2 ชิ้นนะคะ เปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ 94 นะคะ .09 คือเราเนี่ยขอพูดก่อนนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวคือ สุ่มกรอบวิบวับนะคะ หมดไป 8,000 คูปอง ซึ่งเป็นอะไรที่แม่งแพงกว่า skin Dimension เหี้ยๆแบบว่า สุ่มไปแบบว่ากว่า 400-500 กล่องอะทุกคน ทุกคนลองคิดดูนะว่ากรอบเนี่ยเราจะเอามาทำไม เอามาทำไมกรอบธรรมดาก็เล่นได้นะคะ เก็บตังค์ไว้สุ่ม skin ดีกว่า อุ้ยแต่มันสวยอะก็สุ่มหน่อยละกันนะคะ แต่ถ้า 19 คูปองเนี่ย สิ่งที่มันจะออกแน่ๆเลยนะคะ ก็คือ เหรียญวิบวับ 1 ชิ้น ยังไงมันก็ออก 1 ชิ้นอยู่แล้วนะคะ มันไม่เกินนี้แน่นอน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะสำหรับใครที่อยากวัดดวงนะคะ ก็มาสุ่มอันนี้ก็ได้นะ จำกัด ID ละ 3 กล่องนะคะ ลดราคาอยู่เนี่ย ลดราคาปะหรือจัดแพ็คให้เฉยๆ มาเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่ง มันใช้ 150 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอา 19เหรียญ19 คูปองนะคะ มาคูณกับ 150 เนี่ย ก็จะตกกรอบละ 2,850 คูปองนะคะทุกคน ดูปากนัชชานะคะ ช้าๆชัดๆนะคะ 2,850 เชื่อเราไหมว่าเรา สุ่มกรอบวิบวับหมดไป 8,000 คูปอง เพราะว่าเราได้มา 3 กรอบอะทุกคนตอนนั้นอะเราก็จะตีเฉลี่ยนะคะ ตกกรอบละ 2,000 ถึง 2,200 นะ ก็ ไม่เกิน 2,850 นะคะ ซึ่งใครที่อยากได้จริงๆเนี่ยอีจ่ายไปเลยนะคะ อี 2,850 ยังไงก็ได้กรอบวิบวับแน่ๆนะคะทุกคน แต่เก็บตังไว้สุ่ม skin Dimension ที่จะมาดีกว่า skin ใหม่ที่จะมาให้สุ่มดีกว่า กรอบเนี่ยเล่นกรอบฟรีใส่กรอบไหนก็เล่นได้นะคะทุกคน ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าใครมีกรอบวิบวับมันก็จะแบบว่าประดับ ID ไง แต่มันจะการันตีอยู่ที่ 2850 นะคะ เดี๋ยวขึ้นราคาให้อีกทีนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าถามเราว่าพี่กรอบมันสำคัญไหมก็ไม่สำคัญนะคะ สุ่ม skin ดีกว่า แต่ร้านค้าพเนจรเนี่ยควรเหมานะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ